Evening everyone. สบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันตอนแลงๆอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ Uh, today I am at ประตูชัย มื้อนี้เราพามาหลิ้นประตูชัยอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นได้สร้างสวนสาธารณะแห่งใหม่ อยู่ด้านข้างของประตูชัยที่อยู่ปัจจุบันนี้เนาะ เออ ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิสวยงามขนาดใด อันนี้คือขบวนรถเมล์ของนักท่องเที่ยวที่มาหลิ้นมาเที่ยวอยู่ที่ประตูชัยเนาะ Many buses of uh, tourists from another country visit ประตูชัย a lot. Uh, I saw for five buses. มีรถของนักท่องเที่ยวเนาะที่มาหลิ้นมาเที่ยวประตูชัยหลายๆกำลังไปต่อจุดต่อไปน่าจะไปที่อ่าธาตุหลวง ไปเบิ่งพระธาตุหลวงต่อ ไปทางธาตุหลวงนั่นแหละเนาะอ่า and there is new park beside the ประตูชัย I will show you today. เราเว้าภาษาอังกฤษนำแหน่เนาะเพราะว่าเห็นมี เอฟ ซี จากต่างประเทศเข้ามาหลายแต่ว่าเฮ็ด Subtitle บ่ทันนะก็เลยอะเว้าเอานำเนาะบางเทื่อก็คำทันก็เขียนตัวหนังสือภาษาอังกฤษใส่นำ In this video I speak some English and Lao for the foreigner who come to watch my video. อันนี้แม่นเป็นลานจอดรถเนาะรถจักรฝากได้ รถใหญ่ก็ฝากได้ This is car park and motorbike parking. บ่อนขึ้นลงรถเมล์เนาะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นบ่อนนั่งมีหลังคาหยังคักแน่เดะ
เจ้าอีกท่านหนึ่งเนาะ นอกจากเราขอความร่วมมือเราบ่ควรจอดจุ่มเนาะ
รถเมล์น้อยนี่ก็นักท่องเที่ยวจากจีนเด้อนี่
ถ้าว่าท่าน จอดจุ่มต้องมาจอดที่ลานจอดรถเนาะ
เนาะ
อันนั้นเพิ่นห้ามจอดเราบ่ควรจอดเนาะเป็นผู้ขับขี่รถเราต้องกำในระเบียบ
Chinese อ่า tourists
การการขับรถการเดินรถเนาะ
are coming.
เข้าใจ
นักท่องเที่ยวก็พอมีอยู่เนาะแต่ละมื้อ อันนี้ก็คือสวนสาธารณะที่เพิ่นขยายออกมา ที่ว่าเราจะพาไปเบิ่ง รถหลายเนาะเวียงจันทน์นี่ ขนาดถนนบักกว้างๆเนาะนี่ ข้ามทางบ่ได้เลยรถมาตลอดเลย รถเมล์ท่องเที่ยวก็มาตลอดเลยนี่ หลายขนาดมื้อนี้ รถเมล์น้อยรถเมล์ใหญ่มีเบิดเลย มีแต่คนจีนเนาะมาเที่ยวหลายขนาดเลย รถเมล์ไปบางทีก็สี่ห้าคัน มาอีกสามสี่คันอีก หลายขนาด Many Chinese tourists visit Laos at the moment. ข้ามทางได้แล้วเนาะ ตอนนี้ ข้ามมาฝั่งนี้แหละ จุดนี้ก็คือเป็นจุดที่ ตั้งของกระทรวงยุติธรรมในเมื่อก่อน เพิ่นม้างออกเบิดนี่ แล้วก็มาสร้างเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่เลย มีการตกแต่งเนาะ ปลูกต้นไม้ ปูพื้นใหม่ ต่อกับประตูชัย จุดเก่าเลย อันนี้ก็นี่ข้ามแต่ว่าได้ข้ามทางมาเนาะ ข้ามทางยากยากรถหลายหลายตอนแลงนี่ อันนี้ก็คือสิ่งก่อสร้างใหม่ที่เพิ่นสร้างขึ้นมา อยู่จุดนี้มีเหง้าไม้ใหญ่ๆเนาะ คิดว่าเป็นต้นไม้เก่าที่เพิ่นตัด ตัดออกไป อยู่จุดนี้ก็มีรูปแผนผังเนาะ สิ่งที่เพิ่นจะก่อสร้าง จะมีห้องน้ำบ่นี่ อาจจะเป็นห้องน้ำเนาะ เป็นรูปแผนผัง เป็นรูปอาคารที่เพิ่นจะก่อสร้างเนาะ เป็นแบบนี้เนาะ เป็นห้องน้ำอีหลี บ่มีหยังหลายเนาะ แถวนี้ก็สิมีแต่ห้องน้ำ แล้วก็เป็นสวนสาธารณะ เขตก่อสร้าง กรุณาไชก่อสร้าง กว้างเลยเนาะพี่ เป็นบ่อนย่าง เป็นบ่อนหัดกายหั้นแหละ เรามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งของฟากนี้เนาะ ของสวนสาธารณะ จะมีสัญลักษณ์อาเซียน อยู่ในสัญลักษณ์อาเซียนนี่จะมีสัญลักษณ์ของเครื่องดนตรีของ น่าจะเป็นของแต่ละประเทศ เดี๋ยวจักหน่อยเบิ่งรายละเอียดนำกันเนาะ จุดนี้จะมีหนอง หนองสระ น่าจะเป็นบ่อนปล่อยปลาบ่นี่ หรือว่าเฮ็ดน้ำพุบ่เนาะ บ่น้ำพุ น่าจะเป็นน้ำพุ น่าจะเป็นน้ำพุ ได้สัญลักษณ์เครื่องดนตรีของแต่ละประเทศเนาะ มีหลายเนาะ อันนี้แม่นรูปหยังท่านผู้ชม อันนี้เป็นกลองเนาะ อันนี้มันหยัง แซกโซโฟนบ่ หรือเครื่องดีด อันนี้น่าจะเป็นแบบ อ่า แบบมีเสียงดังกิ๊งกิ๊งกิ๊งอะนะ บ่แน่ใจเนาะ อันนี้แคน รู้ รู้อยู่นี่แคน อะฮะ อันนี้ก็บ่รู้ชื่อ มีหลายอย่างเนาะ เป็นเครื่องเล่น เครื่องดนตรีของ ของแต่ละชาติเนาะ ที่ว่ามีเอกลักษณ์ แคนนี่คิดว่าเป็นของลาวเด้อ เนาะ ถ้าว่าบ่แม่นก็สิแม่นของชาติใดน้อ คิดว่าเป็นของลาวเนาะ
เบิ่งให้เด้อของกินของบ้าน
อันนี้น่าจะเป็นซอเนาะ
เบิ่งช่วยนะเบิ่งช่วยนะ
โอ้ มีหลายแนว มีหลายแนวเนี่ย
ลงมาเด้อ
มาสุดอยู่นี่
กินของบ้าน
บัดนี้เราจะพาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศบริเวณแถวนี้เนาะท่านผู้ชม Let's walk around here. This is new park at ประตูไช เมื่อท้ายปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ มีงาน อ่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพิ่นจัดอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าตอนนั้นยังมีอาคารของกระทรวงยุติธรรมหลังเก่าอยู่ ตอนนี้ถูกม้างไปแล้ว คาดว่าปีนี้เพิ่นก็สิสร้าง เพิ่นก็สิเฮ็ดเคานต์ดาวน์อยู่ที่ประตูชัยอีกคือเก่า เพราะว่าเดินเดี๋ยวนี้แฮ่งกว้างขึ้นตื่มเนาะ สามารถขายเครื่องแล้วก็ อ่า เป็นบ่อนนั่งกินอาหารต่างๆแถวนี้เนาะ คาดว่าจะจัดอยู่นี่อีกในท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ ท่าเบิ่งไปนำกันเนาะท่านผู้ชม ว่าสิเป็นจั่งใด เพิ่นเปิดสองเทื่อเนาะน้ำพุนี่นะ ช่วงประมาณสี่โมงปลายเนาะ หาห้าโมงมีนักท่องเที่ยวมาจอดรถเมล์มาถ่ายรูป เปิดเทื่อหนึ่ง บางทีปิดไปเนาะ แล้วก็ห้าโมงครึ่งเปิดอีกเนาะ เปิดชุดที่สองนี่น่าจะเปิดจนฮอดหกโมงครึ่งหาเจ็ดโมงช่วงๆนั้นแหละเนาะ จนฮอดมืดๆแล้วก็จะมีแสงไฟส่องแสงตามน้ำพุงามๆเนาะ โดนเติบแหละบ่ได้เข้ามาบริเวณก้องของประตูชัยเนาะ พาย่างผ่านหน่อยหนึ่ง งามคือเก่าเนาะ คือเก่ามันนั่นแหละเนาะ <laughs> มุมทางด้านทิศตะเวนตก อันนี้คือถนนล้านช้างเนาะ มุมมองจากประตูชัยอาจจะมีหลายมุมที่หลายคนบ่เคยเห็นเนาะ มื้อนี้เราพยายามถ่ายเจาะจงไปแต่ละจุดเนาะ ที่คาดว่ามาหลิ้นประตูชัยแล้วแนมเห็นเนาะ ส่วนหลายคนจะโฟกัสใส่ที่ประตูชัยแล้วก็น้ำพุเนาะ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพอ เราจะพาย่างไปเบิ่งน้ำพุเด้อบัดนี้ท่านผู้ชม
We are one, we are many. We are.
โอเค